เธออย่าหาเหตุผลใดๆในคนที่รักเธออย่างฉัน มันช่างมากเกินพันนาและมันจะ
วันนี้จะมาแก้โจทย์การบ้านจากที่เรียนมาในคาบนะคะ มาเริ่ม แก้กันเลยค่ะ โจทย์ก็คือนักเรียน 60 คนชอบเล่นกีฬา 3 ชนิด คือคนที่ชอบเล่นฟุตบอลหรือ F จำนวน 30 บาสเกตบอลหรือ B และวอลเลย์บอล หรือ V พบว่ามี 5 คนชอบเล่นทั้ง 3 ชนิด และมีคนชอบเล่นเพียง 2 ชนิด ดังนี้ ฟุตบอลและบาสเกตบอล 10 คน บาสเกตบอลและวอลเลย์บอล 8 คน ชอบเล่นฟุตบอลและวอลเลย์บอล 7 คนค่ะ จากโจทย์จงหาจำนวนคนที่ชอบเล่นฟุตบอลและบาสเกตบอล แต่ไม่ชอบเล่นวอลเลย์บอลค่ะ เราจะให้ส่วนนี้เป็นส่วนที่ 1 นะคะ และส่วนนี้เป็นส่วนที่ 2 ส่วนนี้เป็นส่วนที่ 3 ส่วนนี้เป็นส่วนที่ 4 ที่ 5 ส่วนนี้เป็นส่วนที่ 6 และส่วนนี้เป็นส่วนที่ 7 นะคะ พบว่ามี 5 คนชอบเล่นทั้ง 3 ชนิด เอามาใส่ในส่วนที่ 5 นะคะ และมีคนชอบเล่นเพียง 2 ชนิด คือฟุตบอลและบาสเกตบอล 10 คน ในส่วนที่ 2 ค่ะ 10 คน บาสเกตบอลและวอลเลย์บอล 8 คนนะคะ มาใส่ในส่วนที่ 6 ค่ะ ฟุตบอลและวอลเลย์บอล 7 คน มาใส่ในส่วนที่ 4 ค่ะ ฟุตบอลนะคะ ให้จำนวนมาแล้ว ก็คือ 30 ค่ะ แต่เราต้อง นำ 30 นะคะ ไปลบกับ ส่วนที่ทับซ้อนกันอยู่ค่ะ ก็คือ 30 ลบวงเล็บ 10 บวก 5 บวก 7 ก็จะได้เท่ากับ 30 ลบ 22 เท่ากับ 8 นะคะ โจทย์ถามจงหาจำนวนคนที่ชอบเล่นฟุตบอลและบาสเกตบอล แต่ไม่ชอบเล่นวอลเลย์บอล ก็คือ 10 คนนะคะ ตอบ 10 คนค่ะ หาคนที่ชอบเล่นฟุตบอลอย่างเดียว ก็คือ 8 คนนะคะ ตอบ 8 คนค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ